34 ถึง 35 week อะ
นี่เราจะมารีวิวนะคะ เด็กนิวทรีไลท์ดูผมก่อนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 39 week คือโตมาผมยาวกว่าพ่อเขาแล้วค่ะ ดูปลายแอดแบบล้านหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ดูคิ้วดูคิ้ว คิ้วนี่น่าจะได้มาจากพลังของน้ำมันปลา Double X นะคะ แล้วก็ขนตาดูขนตา ขนตาได้มาจากอะไรอะแม่ขนตาได้จากวิตามินซีนะคะ
วิตามินซี ผิวไหมวิตามินซี
แม่กินอะไรอีกนะ
โอ้ยแม่กินคอลลาเจนด้วย
อ๋อแม่กินอาสารอาหารครบห้าหมู่ด้วย แล้วก็โปรตีน เนี่ยโปรตีนมันก็จะทำให้ผมผิว แล้วก็คิ้วนะคะแต่ว่ามีอยู่เรื่องนึงนะคะ ก็คือพลังจากนิวทรีไลท์เนี่ยดั้งเนี่ย แม่ให้มาไหมลองดูดั้งก่อนนะดูดั้งก่อนก็มีอยู่ด้วยแหละเพราะว่ามันเห็นไหมตาฝั่งนั้นน่ะ มันปิดอยู่ดั้งมานิดนึง ปุ้นก็จะบอกว่า <laughs> ผู้ใดมาจมอยู่ตรงหัว <laughs> ยังวะก็เด็กคนนี้นะคะ ไม่มียาหมอเลยนะคะ มีแต่นิวทรีไลท์ล้วนๆนะคะ39 week เนาะรู้เลยนะคะว่าได้ใค้รนะคะ
โอ
เนี่ยล่าสุดออกมาได้ 3-4 วันเนี่ย ถือขวดนมเองแล้ว เพราะว่าไม่ทันใจ <laughs> อีดีดูมือดูมือ
นะตัวเอง
โอ้จะแม่นได้แม่ค่ะเนาะตอนที่แม่เขาหิวข้าวก็อย่างนี้นะคะแบบต้องกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ คือประมาณว่ามันไหลลงคอได้เลยเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะคะ ลูกก็เหมือนกันนี่ดูมือดูมือดูมือทุกคนยกเอง โอ้โหนึกว่าเชียร์มวย
ขับแขนเชื่อ
ปุ้นสวัสดี เนี่ยนะ ตอนที่พี่ไปซื้อทองมานะรู้ไหมมันมีปาฏิหาริย์ด้วย ร้านทองเขาปิดหมดเลย เพราะว่าเธอเกิดในยุคนี้เขาปิดหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้าง
ยุคอะไรยุคนี้
ไม่ว่าจะเป็นห้างหรืออะไรเนี่ย ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเปิดหรือเปล่าเราก็ไปเนาะพอไปถึงปุ้นรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่ก็เดินเดินเลยไปหน้าร้านเนี่ยเขาก็เลยเรียกพี่กลับมาว่าเอ้ยหนูมาทำอะไร พี่ก็บอกว่ามาซื้อทองเขาก็บอกว่าเออเข้ามาเข้ามาอ้าวพี่ปิดหรือเปิดเนี่ยอ๋อพี่ปิดแต่ว่าแบบวันนี้ช่างมาซ่อมงาน ก็เดี๋ยวพี่แอบเปิดให้ เนี่ยก็เลยได้ทองมาเลย ตอนแรกนะพี่ก็ว่าจะซื้อข้อเท้าให้ แต่ว่ากลัวเพื่อนไม่เห็นแบบใส่ข้อเท้ามันอยู่ไกลอะไรเงี้ย จริงๆ คือเงินไม่พอ <laughs> ก็เลยซื้อเป็นข้อแขนให้นะ โอเคไหมเดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะได้เห็นคลิปนี้นะ โอเคไหมโอเคนะโอเคซิกาแรต
ยังไม่โอเคเลย
เอาเปิดเลยซิกาแรตนะคะปุ้นน่าจะชอบแน่เลยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะป้าป้าซื้อให้นะป้าป้าคนหลายๆคนนะเดี๋ยวปุ้นโตมาค่อยมาดูรายชื่อนะ <laughs> ใครไม่มีรายชื่อก็ตามมาติดๆนะคะทุกคน
ใส่ข้างซ้าย ใส่ข้างซ้าย
นี่นะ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  ใส่ทางไหนอันนี้จะไปนะ โอ้คืออันนี้คือแขนน้อยแต่บาเนี่ย เขาบอกว่ามาตรฐานนะเขาว่าอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้
เอาเพื่อนหมอใหญ่เนี่ยเถอะเว้ยโอ้ย
อ๋ออู้ก็ใส่เป็นพิธีก่อนแล้วกันเนาะ ไปตัดออกนะปุ้นนะ โอ้
ค่อยตัดออก
อ๋อพี่ซื้อให้พอมันโตไง โอ้โอ้โอ้อย่าเข้าให้เด้อ หนึ่งสองสามนี่นะคะทุกคนป้าป้าคะนี่ค่ะถึงร้านแล้วนะคะ มีคนแซวบอกว่าเดี๋ยวมันเป็นกระดาษว่ากัน <laughs> เป็นเส้นนะ <laughs> มันเป็นเส้นอยู่นะคะ เอขอบคุณนะคะป้าป้า
คุณแม่ขอบคุณป้าๆหน่อยครับ
ขอบคุณป้าป้านะครับเอาคุณแม่อินดี้แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าๆทุกคนนะจ๊ะขอบคุณทุกคนครับ
เบน
นี่นะคะอุ้มหลานเป็นครั้งแรกนี่หันหน้าไปดูเสื้อตัวนี้นะจริงๆแล้วมันร้อนมากเลยวันนี้แต่ว่าต้องแมทช์กับน้อง ก็คือสีชมพูนะคะเขาชอบสีชมพ
นี่มองกูล้องด้วยก็มองกล้องด้วยจ้ะ
นี่ปากกระจับเหมือนพี่เลยนะคะแล้วก็เล็บยาวเหมือนกันด้วยเพราะว่าเล็บแม่ป้อมๆเนาะ <laughs> นี่มากมากยิ้มค่ะยิ้มยิ้มให้หน่อยเร็วยิ้มหน่อยค่ะยิ้ม